คุณรู้หรือไม่ว่า ถั่วและคอนเฟกสามารถนำมาสร้างรายได้ได้ มาค่ะ มาดามชมจะพามาดูสูตรนี้กันนะคะ ก่อนอื่นเรามาดูส่วนผสมกันเลยค่ะ เรามาตั้งไฟและเทน้ำมันกันเลยค่ะ เมื่อน้ำมันร้อนดีแล้ว ใส่ตะไคร้ลงไป ใช้ไฟกลางในการทอด เมื่อตะไคร้เหลืองได้ที่ ตักขึ้นมาด้วยกระชอน นำใบมะกรูดลงทอด ชมบอกนิดนึงนะคะ ใบมะกรูดก่อนลงไปทอดเนี่ย เราต้องล้างและซับให้แห้งก่อน ไม่อย่างนั้นแล้วน้ำมันจะกระเด็นใส่ เมื่อใบมะกรูดทอดจนกรอบ ตักขึ้นพักบนตะแกรง ต่อด้วยทอดพริกแห้ง ทอดจนกรอบก็ตั้งขึ้นมาพักนะคะ สมุนไพรที่เราทอดเนี่ย ถ้าหากมีน้ำมันเยอะเกินไป ก็ให้ใช้กระดาษซับน้ำมันออกค่ะ ต่อมานะคะนำถั่วที่เราเตรียมไว้ลงไปทอด ทอดด้วยไฟอ่อนๆ คนตลอดเลย ประมาณ 12-15 นาทีจนกว่าจะสุก วิธีการสังเกตว่าถั่วสุกหรือยัง ให้เราสังเกตที่ผิวของถั่ว จะมีความเข้มขึ้นมาค่ะ แต่ถ้ายังไม่แน่ใจต้องตักขึ้นมาพักก่อน และลองชิมดู ถ้าสุกดีแล้ว ตักขึ้นมาพักจนกว่าน้ำมันจะสะเด็ดและหายร้อน ขั้นตอนสุดท้ายแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาส่วนผสมต่างๆนะคะ ลงไปผสมในโถผสมกันค่ะ มาถึงขั้นตอนในการปรุงรสนะคะ ครั้งนี้เนี่ยเราจะใช้เกลือชมพูในการปรุงรสค่ะ คลุกให้ทั่วค่ะ ลองชิมดูก่อนเลยนะคะว่ารสชาติเป็นยังไง เค็มกำลังดีเลยค่ะ สุดท้ายเราจะมาใส่คอนเฟกลงไปผสมกันค่ะ คลุกให้ทั่วค่ะ ขั้นตอนนี้ต้องค่อยๆคลุกนะคะ ระวังไม่ให้คอนเฟกแตกค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ถั่วทอดและคอนเฟลกสมุนไพรของเรา สำหรับสูตรนี้นะคะ เราก็จะได้รสชาติที่ออกเค็มๆ มันๆ กลิ่นหอมสมุนไพร เวลาเคี้ยวเข้าไปแล้วนะคะ กรอบเพลินเลยค่ะ เมนูง่ายๆแบบนี้จะทำทานเองที่บ้านก็ได้ หรือจะนำไปสร้างรายได้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะ ลองเอาไปทำกันดูค่ะ ครั้งหน้ามาดามชมจะทำเมนูอะไร อย่าลืมติดตามกันนะคะ สำหรับวันนี้มาดามชมลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย